เรื่องนิดนึงที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ที่ว่าหนูไปเยี่ยม
อ๋อพี่เตอร์เหรอคะก็ปกติอะค่ะคือแพทไม่คิดไม่ทิ้งเขาแน่ๆอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็ คือเราจะไม่ทิ้งกันแบบว่าต่อให้แบบเราจะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกแพทไม่ได้แบบปิดบังหรือมองว่ามันเป็นเรื่องน่าอายจะต้องปิดจะต้องแบบหลบหลบซ่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแพทมองว่า คนเราณจุดเนี้ยที่เขาเจออยู่มันก็หนักหนักพออยู่แล้วสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการคือกำลังใจ แล้วก็เพื่อนที่ดีที่สุดเขาไม่เคยขออะไรเลยนะคะเขาขอแค่ว่าอยากให้หลายๆคนไปเยี่ยมเขาอะไรเงี้ยเวลาเพื่อนเขาไปเยี่ยมเขาก็จะฝากว่า เอาตามคนนู้นมาเยี่ยมตามคนนี้เวลาแพทไปเยี่ยมเขาก็จะบอกว่าเออถามป้าถามอาโกถามอาม่าให้หน่อยได้ไหมว่าจะมาเยี่ยมเขาได้วันไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวเราไปบ่อยไหมครับ
ค่ะ
ไป
บ่อยค่ะจนคนข้างในไม่น่าจะตื่นเต้นแล้วมั้งคะ
สถานะของเราเรียกว่าอะไร
คือจริงๆแพทกับเขาเลิกกันก่อนตั้งแต่ก่อนมีเรื่องอยู่แล้วค่ะแล้วก็ยังไม่ได้แบบปรับความเข้าใจกันเราก็เกิดเรื่องซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนถึงตอนนี้เราไม่รู้ว่าแบบ เราไม่อยากแบบไปทำร้ายจิตใจเขาว่าแบบ เออฉันไม่มาแล้วเราไม่ได้เป็นอะไรกันหรืออะไรเงี้ยแพทไม่ได้พูดตรงนั้นเลยแพทแค่พูดสั้นๆว่าไม่ต้องห่วง คือเราไม่ทิ้งคุณแน่นอนแล้วก็ ไม่ทิ้งครอบครัวคุณแน่นอนเลย
สภาพจิตใจเขาแย่ครับ
มากๆอะค่ะ คือตัวแพทอะแพทคิดว่าตอนเราเจอแรกๆอะมันก็ช็อกนะหนึ่งคือสงสารอันนี้คือพูดเลย ว่า เรายิ่งพอเราได้ไปเยี่ยมอะเรารู้เลยว่าเขาคงต้องลำบากแน่ๆแล้วสิ่งที่เราทำได้คือ เราคงแบบเราก็จะบอกตลอดว่าเราจะหาเวลาไปเยี่ยมตลอดอย่าคาดหวัง คนข้างในอะค่ะสิ่งเดียวที่เขาหวังคือเขาหวังว่า เหมือนเขาอยู่เป็นวันๆอะเขาอยู่เป็นวันๆว่า วันนี้จะมีใครมาเยี่ยมเขาไหมวันนี้จะมีประกาศชื่อเขาไหมเอ๊ะแล้วหรือวันนี้จะไม่มีใครมาเลยเขาอยู่อย่างนี้จริงๆนะคะ เราก็เลยไม่อยากแบบ ไม่อยากให้เขาแบบว่าเสียกำลังใจอะไรเงี้ย
อีกนานไหมคะกว่าเขาจะออก
ตอนที่เพชรไปเยี่ยมนี่เขา
อีกนานค่ะ
มีท่าทีท้อแท้อะไรไหม เออสภาพจิตใจแบบ
เขา มันพูดยากอะคือเขาเสียใจอยู่แล้วแล้วเขาก็ หวังที่จะได้ออกมามากอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
เวลาเราเข้าไปเราให้กำลังใจยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่ก็จะแบบ คือไปคุยเล่นอะไรเงี้ยคือจะไม่แบบว่า จะไม่เศร้าแพทจะพยายามแบบ ไม่เศร้าไม่แสดงอาการว่าเราแบบเป็นห่วงเขามากอะไรเงี้ยอยากให้เขารู้สึกว่าเราทุกคนข้างนอกก็อยู่ได้หมดป้าหม่าม้าอาโกอาม่าเนี่ยโอเคหมดอะไรเงี้ยอยากให้เขาอยู่ข้างในแล้วก็แบบทำตัวให้ดีให้ดีที่สุด
เขาพูดถึงเราไหมคะถ้าวันหนึ่งเราจะมีคนที่มาดูแลชีวิตเราเราไปได้
เขาพูดค่ะเขาก็เหมือนแบบ จริงๆอะเขาไม่ได้พูดตรงๆหรอกค่ะเขารับไม่ได้หรอก ยิ่งคือถ้าเขาอยู่ข้างนอกแพทเชื่อว่าเขาคงแบบชิลอะแต่พอเขาอยู่ข้างในความคาดหวังมันเยอะว่าถ้าสมมติว่าแพทมีคนอื่นแพทยังจะไปเยี่ยมเขาไหมแค่นั้นเองเขาก็เลยกลัวว่าถ้าไม่มีจะดีกว่าไหม แต่ถ้ามีแล้วเอ๊ะแล้วคนใหม่แพทจะให้แพทไปเยี่ยมเหรออะไรหลายๆอย่างอะค่ะในความกังวลแพทเข้าใจเขาเลยคือสิ่งหนึ่งเขากลัวมากคือกลัวว่า แพทจะไม่ไปเยี่ยมเขาอีกอะไรเงี้ย
แล้วตัวเราจะจัดการตรงนี้ยังไงคะเรา
ก็ตอนนี้คือไม่มีอยู่แล้วไงคะ
เออ
ต่อให้มีเนี่ยต่อให้มีนะคะแพทก็จะบอกเลยว่าเป็นกรณีที่แบบ ไม่ต้องถามว่าต้องเลือกอะไรนะถ้าอยู่ได้ก็อยู่คือถ้าอยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องคบกันดีกว่า
วินาทีแรกที่เขาเห็นหน้าเราเขาร้องไห้ไหมคะ
โอ้ยไม่เหลือค่ะแบบว่า ยิ่งเป็นอย่างนั้นนะเรายิ่งรู้สึกแบบ ยิ่งทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆอ่ะมันการคุยผ่านช่องคุยอ่ะผ่านโทรศัพท์มันเป็นอะไรที่แบบ มันต้องเข้มแข็งมันต้องอดทนจริงๆอะค่ะใช่แต่ยังดีที่เขา เข้าไปยังแบบยังพอได้มีคนรู้จักยังมีคนแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังโอเคขึ้นมาหน่อยดีกว่าไม่รู้จักใครเข้าไป งงๆยิ่งแล้วใหญ่เลย
เรียกว่าเป็นกำลังใจให้กันเนาะ
ดีค่ะคือ อย่างที่บอกคือเขาไม่ขออะไรเลยขออย่างเดียวคือมาเยี่ยมนะว่างว่างมาเยี่ยมนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฝากตลอด ถามให้หน่อยโกป้ามายังเพื่อนคนนี้จะมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าเราถึงยังไม่อยากจะมีใคร
ไม่ค่ะเป็นเพราะตัวเองมันไม่มีเวลาจริงๆด้วยงานด้วยละครพิธีกรแล้วก็ คือณตอนนี้แพทรู้สึกแบบ ตั้งแต่มีความรักมากว่าจะเจอคนที่เขาเข้าใจแล้วก็ไม่ใช่แค่เข้าใจแพทนะคะเขาต้องเข้าใจด้วยว่าภาระแพทเยอะแล้วถ้าจะสมมติว่าจะเจอใครสักคนแล้วแบบ รับได้แต่ทำไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็ยากคือรับได้คือรับได้นะที่แพทมีภาระต้องดูแลคนนู้นคนนี้แต่ทำไม่ได้คือไม่สามารถที่จะแบบ ทำอะไรหลายๆอย่างได้อะไรเงี้ยแพทก็คิดว่า อยู่อย่างนี้ก็โอเคเหมือนกัน
แพทน้อยใจกับความรักของเราไหมคะเหมือนกับความรักเราไม่ค่อยประสบความสำเร็จอะไร
มันเป็นโชคชะตามากกว่า <laughs> คือถามว่าสิ่งที่แพทเจอก่อนหน้านี้พี่เตอร์เขาก็ดีอะค่ะ แพทก็ไม่ได้เสียใจถึงขนาดนั้นอย่างน้อยแพทก็ยังเจอคนถึงแบบไม่ได้ดีทางฐานะหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เขาเป็นคนที่นิสัยดีแล้วเขาก็เป็นคนเข้าใจที่บ้านแพทดีอะค่ะเพราะอย่างชีวิตประจำวันเนี่ย ก่อนทำงานก็ดูแม่ดูพี่หลังทำงานก็ดูแม่แล้วก็ดูพี่เพราะฉะนั้นคนที่จะมาอยู่กับแพทได้จริงๆเลยคือไม่ต้องรวยไม่ต้อง คือจริงๆพี่เตอร์เป็นเด็กแว้นด้วยซ้ำอ่ะเข้าใจปะคือแพทแบบไม่ซีเรียสเลยนะคะแต่ขออย่างเดียวเป็นคนดีเถอะแล้วก็ เขาเรียกว่าขยันทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจเราเข้าใจโลกเข้าใจใช้ชีวิตแล้วก็ ไม่ได้เป็นคนแย่มากเนี่ยแพทรับได้จริงๆ
เหมือนก่อนหน้านี้อีกประเด็นนึงคือว่าพี่แพทมีปัญหากับรายการเสียงสวรรค์จนอยากจะถอนตัว
อ๋อคือจริงๆแล้วมันไม่ใช่ปัญหาหรอกค่ะแต่มันเป็นกรณีที่เราเองก็พูดยากอะเพราะว่าจริงๆแล้วเลยนะคะเรา จะต้องเลิกทำรายการนี้ไปตั้งนานแล้วอะค่ะแต่คือแพทได้คุยกับทางผู้ใหญ่ทางช่อง3อะค่ะท่านก็ยังให้โอกาสอยู่จนถึงตอนนี้แพทก็คงต้องแบบต้องพูดอย่างเต็มปากว่าแพทก็คงต้องขอโอกาสจริงๆเพราะว่าหนึ่งภาระหน้าที่อันนี้ใช่อย่างต่อมาคือรายการนี้เป็นรายการที่ทำให้แพท มีโอกาสดีๆหลายอย่างเข้ามานะคะในเรื่องของการเป็นพิธีกร ในเรื่องของอีเวนต์อย่างอีเวนต์เนี่ยส่วน เกิน 50% เลย ไม่ได้จ้างไปโชว์ตัวแล้วจะจ้างเป็น MC เป็นแบบช่วยมาเป็นพิธีกรได้ไหมซึ่ง งานดีกว่าไปโชว์ตัวอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึง เท่าที่พี่ๆเห็นก็น่าจะมีแบบรายการอีก 2-3 อันที่ติดต่อเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเราไม่ได้มีปัญหาภายในอะไรอย่างงี้แต่ว่าเป็นแค่ปัญหา
เป็นปัญหาที่ไม่ได้เกี่ยวกับเราหรอกค่ะเป็นปัญหาของผู้ใหญ่เลยอะค่ะซึ่งตรงนี้เราก็ไม่เราแตะไม่ได้อยู่แล้วแต่เราได้แต่ขอความเห็นใจแค่นั้นเองค่ะ
อีกกี่ระยะเวลาคะที่จะจัดดำเนินรายการนี้ต่อไป
ไม่มีกำหนดเลิกอะค่ะใช่ค่ะคือจริงๆแล้ว ตัวแพทเองเนี่ยอย่างที่บอกคือเราขอไงคะเราใช้วิธีว่าเราไม่ได้เอาเคสของเราเพื่อไปเปรียบเทียบกับเด็กหลายๆคนที่แบบทำไมพี่แพทอย่างงู้นพี่แพทอย่างนี้หรือแพททำได้หรืออย่างเงี้ยมันเป็นเคสที่ว่า เราลำบาก ในระหว่างที่เราลำบากอะยังดีที่เรามีละครและก็ยังดีที่เรายังมีรายการเนี้ย ซึ่งอย่างละครอย่างเงี้ยค่ะแพทพูดตรงๆเลยนะคะแพทอะโชคดีแพทมีละครแพทมีอีเวนต์แต่ละครเนี่ยกว่าเงินมันจะออกกว่าเราจะถ่ายเสร็จแต่รายการอะแพทได้เงินเป็นเดือนซึ่งรายจ่ายแพทมีทุกเดือน แล้วถ้าแพทไม่มีเงินที่มันให้ได้ทุกเดือนทุกเดือนแพทก็แย่ค่ะ
ลำบากใจไหมครับแพทขา
มากถึงมากที่สุดเลยค่ะ คือเราเกิดจากช่อง3เราโตมากับเขาถูกไหมคะโอกาสดีๆหลายๆอย่างและชื่อเสียงที่เราได้มาจากเขาแต่อีกโอกาสหนึ่งที่เราได้มาอย่างเช่นเรื่องของพิธีกรหรือว่าชื่อเสียงที่เราได้มา จากรายการแพทต้องยอมรับจริงๆว่ารายการ นี้ทำให้แพทแบบ กลายเป็นแบบเป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคน แฟนๆรายการแล้วก็งานหลายๆอย่างก็เข้ามาจากรายการนี้เหมือนกันนะคะมันก็ลำบากใจเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเราทำได้อย่างเดียวคือเราทำงานให้ดีที่สุด และอย่างต่อมาคงขอความเห็นใจแล้วก็ความเมตตามากกว่าค่ะว่าเรามีเหตุจำเป็นจริงๆไม่ใช่ว่าเราแบบ เราเอาเรื่องนี้มาอ้างแต่แพทจำเป็นจริงๆใช่ค่ะ
แล้วแบบนี้พี่แพทเป็นอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์หรือ
ไม่ค่ะแพท ทรายสัญญากับช่อง3ค่ะแล้วก็ยังเป็นเด็กของช่องอยู่ไปอีกยาวเลยค่ะ
โอเค